ในคลิปนี้เราจะกลับมาที่ภาค OO โดยจะมาทางฝั่งของ Innovator กันบ้างนะครับ มันน่าสนใจดี ผมก็เลยขอมาเจาะลึกข้อมูลตัวนี้ให้ทุกคนได้รับชมกัน ดังนั้นวันนี้ขอเชิญทุกคนมารับชม Mobile Suit รุ่นติดตั้ง Twin Drive เครื่องที่ 2 ใน Reborns Gundam CB-0000GC Reborns Gundam เป็น Mobile Suit ที่สร้างขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับ Revong Almark ผู้นำกลุ่ม Innovate ที่อ้างตนว่าเป็น Innovator ซึ่ง Reborns เครื่องนี้นั้น เดิมทีแล้วไม่ได้ถูกสร้างมาเป็นอย่างที่เราเห็นในซีรีส์นะครับ แต่ Reborns เครื่องแรก หรือที่เรารู้จักกันใน CB-0000 GCT Reborns Gundam Origin เป็นเครื่องที่ถูกสร้างขึ้นมาก่อน ซึ่งเราก็จะมาพูดถึงหุ่นเครื่องนี้กันก่อนนะครับ เป้าหมายในการพัฒนา Reborns นั้น คือต้องการมุ่งเน้นให้หุ่นเครื่องนี้สามารถใช้งานได้ทุกสถานการณ์ในทุกๆระยะครับ พื้นฐานในการออกแบบจะเป็นการนำข้อมูลจากเวด้ากับรูปร่างลักษณะของ CB-001 I Gundam และ CBY 077 GN Cannon นำมาประสานความสามารถของหุ่นทั้งสองเข้าด้วยกัน จนเกิดเป็น Reborns Gundam วงเล็บ Origin นะครับ ซึ่งเราจะมาพูดถึงตัวนี้กันก่อน และผมจะขอเรียก Origin เพื่อที่จะแยกให้มันชัดเจนนะครับ Reborns Origin เป็นหุ่นที่มีความพิเศษเป็นอย่างมาก โดยตัวหุ่นเองนั้นติดตั้งอาวุธทำลายล้างสูง และยังสามารถเปลี่ยนโหมดการใช้งานได้มากถึง 3 โหมด อย่างโหมดแรกใน Gundam Mode หรือ MS Mode ที่จะมีรูปร่างเป็นฮูแมนอยด์อย่างชัดเจน เน้นไปที่การต่อสู้ระยะประชิดเป็นหลัก โหมดที่ 2 คือ Cannon Mode ที่จะเน้นโจมตีระยะกลาง และมีรูปร่างโดยการเปิดเผยหัวที่ 2 และปืนขนาดใหญ่ที่ด้านหลัง และสุดท้ายคือ Tank Mode รูปแบบสำหรับการต่อสู้ระยะไกลมากๆ การเปลี่ยนร่างนั้นจึงเน้นไปที่ความมั่นคง และยังสามารถใช้การเคลื่อนที่รูปแบบ hover ลอยตัวเหนือจากพื้นเล็กน้อยเพื่อเพิ่มความเร็วได้อีกครับ ซึ่งที่ว่ามาทั้งหมด Origin จะใช้เพียง GN Drive เทียมเพียงเตาเดียวเท่านั้นเป็นแหล่งพลังงาน และหลังจากนั้นหุ่นเครื่องนี้ก็จะถูกพัฒนาเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นครับ หลังจากที่ได้ทำการ test ระบบของ Reborn ตัวนี้ไป Revong Almark ก็ยังไม่พอใจกับหุ่นเท่าที่ควร เนื่องจากยังขาดสิ่งที่เขาต้องการมากที่สุด อย่าง GN Drive ของแท้และระบบ Transom ที่ฝั่ง Celestial Being มีอยู่ แต่ในช่วงเวลานั้น Arniel Returner หนึ่งในกลุ่ม Innovator ที่แฝงตัวเข้าไปใน Celestial Being ได้ส่งข้อมูลของระบบลับสุดยอดอย่าง Twin Drive ระบบใหม่ที่ทำให้พลังงานของกันดั้มเพิ่มขึ้นไปอีกขั้นมาให้ จึงทำให้ Origin ถูกพัฒนาต่ออีกครั้ง โดยมันจะถูกตัดอุปกรณ์บางส่วนออก เพื่อทำการติดตั้ง GN Drive เทียมเข้าไปเพิ่ม ผลที่ได้คือ Mobile Suit ติดตั้ง GN Drive เทียมแบบ Synchronize ไว้ที่ศอกทั้งสองข้าง กลายเป็นหุ่นที่ทรงพลังที่สุดของทาง Innovator Reborns Gundam และเนื่องจากการตั้งชื่อหุ่นโฉมใหม่ด้วยชื่อเดิม Reborn เครื่องเก่าจึงถูกเรียกโดยมีคำว่า Origin ต่อท้ายเข้าไปแทนครับ โดยรวมๆแล้ว Reborns Gundam ยังมีความสามารถและอาวุธรูปแบบเดิมๆแทบทั้งหมดครับ แต่ในส่วนที่แตกต่างนั้นก็คงจะเป็นระบบที่ถูกเพิ่มเข้ามา เนื่องจากที่ Arniel ได้แฝงตัวเข้าไปทำให้นอกจากระบบ Twin Drive ก็ยังมี Transom System แถมมาให้อีกด้วย บอกเลยว่าตอนเด็กๆที่ดู ผมนึกว่า Transom ของ Reborn เอาข้อมูลมาจากบิลลี่คาตางิริที่ทำวัสึระโอนะครับ และความสามารถในการเปลี่ยนรูปร่างยังหลงเหลือมา แม้ว่าจะนำชิ้นส่วนบางชิ้นจาก Origin ออกไปแล้วก็ตาม แต่การเปลี่ยนรูปร่างนั้นก็จะถูกลดรูปแบบลงมา และปรับสมดุลมากยิ่งขึ้น โดยจะเหลือเพียง 2 โหมด โดยโหมดแรกคือกันดั้มโหมด ในโหมดรูปร่างคล้ายมนุษย์สำหรับการต่อสู้แบบอเนกประสงค์ในทุกๆระยะ หรือจะเรียกอีกชื่อตามชื่อตัวหุ่นว่าโหมด Reborn Gundam กับโหมดที่ 2 อย่าง Cannon Mode ในโหมดนี้จะไว้สำหรับการโจมตีระยะไกลโดยเฉพาะ หรือในชื่อ Reborn Cannon เพื่อยังคงเป้าหมายหลักที่จะทำให้หุ่นตัวนี้ต่อสู้ได้ในทุกสถานการณ์ครับ อีกทั้งโครงสร้างการเปลี่ยนรูปร่างยังเรียบง่าย เพียงแค่เปลี่ยนทิศทางในการควบคุมในด้านหน้าและด้านหลัง กับหัวของ Mobile Suit ที่มีทั้งสองฝั่งสำหรับเซ็นเซอร์ในการตรวจจับของฝั่งนั้นๆ และเพื่อดูดซับแรงถีบจากการโจมตีใน Cannon Mode ลำตัวในโหมดนี้จะโค้งไปด้านหลัง พร้อมๆกับขาที่กางออกเพิ่มความมั่นคง ระหว่างการโจมตีภาคพื้นครับ นอกจากนี้ Reborn เองยังไม่ได้รับการสนับสนุนจากเวด้าเพื่อทำให้ตัวหุ่นรอดจากการใช้งานระบบ Trial ของทาง Celestial Being อีกด้วย สุดท้ายถึงแม้ว่าจะเสียเปรียบด้านพลังงานที่จำกัดของ GN ได้เทียม แต่ถ้ามองกันในด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยีพื้นฐานของ Drive Reborn Gundam จึงมีความแข็งแกร่งที่สามารถต่อกรกับ 00 Raiser ได้อย่างสูสีเลยครับ อาวุธของ Reborn ตั้งแต่ Origin เราจะเห็นได้ว่าตัวหุ่นจะเน้นไปที่การโจมตีระยะไกล เพื่อสร้างระยะให้กับตัวเองในการต่อสู้ กับอีกทั้งที่มาในร่างปัจจุบัน ที่แกจะพึ่งพาพลังงานที่มากขึ้นของ Twin Drive ให้เป็นประโยชน์ อาวุธหลักๆ จึงเป็นปืนใหญ่ซะเป็นส่วนมากครับ มาเริ่มกันเลยจาก GN Blaster Rifle อาวุธหลักของตัวเครื่อง มีวิสัยการยิงที่ไกลมากกว่าไรเฟิลทั่วๆไป อีกทั้งยังสามารถปล่อยลำแสงอนุภาคพลังทำลายล้างสูงออกมาได้อีก โดยมันจะถูกติดตั้งไว้ที่แขนข้างขวา พร้อมกับตัวเชื่อมต่อกับ Drive ที่ข้อศอกของตัวเครื่องโดยตรงทำให้ใช้งานได้ทันทีใน Cannon Mode และหมุนใช้งานได้ง่ายใน Gundam Mode และในโหมดนี้จะมีความแม่นยำที่สูงกว่านะครับ GN Shield โล่ที่ติดตั้งที่แขนซ้าย โดยพื้นผิวชั้นบนสุดจะเป็น E-Carbon ที่สามารถเคลือบทับด้วย GN Field อีกชั้น และภายในตัวโล่นั้นจะบรรจุ Small GN Fin Fang ไว้ข้างละ2 ยูนิตที่เมื่อขยับออกมาด้านข้าง แฟงจะสามารถใช้งานเป็นปืนขนาดเล็กบนตัวโล่ได้ อีกทั้งยังสามารถปล่อยให้ไปโจมตีในรูปแบบบิดได้อีกด้วย และมาต่อกันเลยนะครับ ที่ Small GN Fin Fang อาวุธควบคุมระยะไกล ที่บนตัวของ Reborn นั้นจะมีด้วยกันทั้งหมด 8 unit 4 unit จะอยู่บนโล่ชิ้นก่อนหน้า และอีก 4 จะอยู่บริเวณด้านหลังเอว ซึ่งตัวอาวุธนั้นสามารถใช้งานได้ทั้งรูปแบบปืนยิงลำแสง และปล่อยใบมีดขนาดเล็กในการตัดผ่านเป้าหมายได้ กับการที่มันมีความเร็วและความคล่องตัวที่สูงทำให้ยากต่อการป้องกัน และก่อกวนศัตรูจนสามารถสร้างความเสียหายได้อย่างมีประสิทธิภาพอย่างมากครับ Large GN Fin Fang เป็นแฟงขนาดใหญ่ 4 ชิ้น ที่ถูกเก็บไว้ที่ส่วนหลังของกันดั้มโหมด ถึงแม้ว่าจะมีความคล่องตัวที่ต่ำกว่าแบบเล็ก แต่ด้วยขนาดทำให้มันสามารถโจมตีอย่างทรงพลัง แม้ว่าจะปล่อยออกไปโจมตีในระยะไกล กับใน Cannon Mode มันจะถูกติดตั้งไว้อยู่ที่กลางลำตัว พร้อมกับหันตัวแฟงให้เป็นแนวตั้ง ที่สามารถทำให้กลายเป็นรูปแบบปืนใหญ่ ที่ถึงแม้ว่าจะยิงต่อเนื่องก็ยังคงรักษาความรุนแรงไว้ได้ อีกทั้งใน Cannon Mode นี้ยังสามารถยิงพร้อมกันทั้ง 4 ชิ้น เพื่อสร้างลำแสงขนาดใหญ่ที่ทรงพลังออกมาได้ครับ Large GN Beam Saber อาวุธระยะประชิดดาบลำแสงขนาดใหญ่ที่ใหญ่กว่า mobile suit ทั่วไป และมันยังมีอาวุธที่สูงกว่าอีกด้วย มันถูกติดตั้งเข้าไปที่ส่วนบนของฐานเก็บ Large GN Fin Fang ทั้งหมด 2 unit ครับ โดยมันจะถูกพับเก็บลงเมื่ออยู่ใน Cannon Mode และจะเปิดเผยให้เห็นเมื่อเข้าสู่ Gundam Mode แต่หากมีเหตุผลที่จำเป็นอย่างการต้องรีบป้องกันกระทันหัน มันก็จะสามารถใช้งานได้เลยใน Cannon Mode ครับ Agner Whip กรงเล็บติดเคเบิลช็อตไฟฟ้า เก็บไว้ภายใต้แขนทั้งสองข้าง จะปรากฏออกมาเมื่อตัวหุ่นเข้าสู่ Cannon Mode โดย Agner นอกจากโดยพื้นฐานที่เราเห็นจะเป็นมือหยิบจับขนาดเล็กแล้ว ด้านหลังของกรงเล็บก็จะมี thruster ขนาดเล็ก เพื่อช่วยในการปรับทิศทางเมื่อยิงกรงเล็บออกไปในการจับล็อกศัตรู พร้อมทั้งมันยังสามารถปล่อยกระแสไฟฟ้าออกมาได้ เพื่อสร้างความเสียหายเป็นวงกว้าง และไม่ใช่เพียงแค่นั้นครับ ที่ปลายนิ้วขนาดเล็กทั้ง 3 ยังมี GN Vulcan ที่มี fire rate สูงติดตั้งไว้เพื่อช่วยในการโจมตีเพิ่มอีกด้วย ตั้งแต่ช่วงแรกตัว Reborn นั้นจะมีระบบบนตัวเครื่องที่น้อยมาก แต่ด้วยข้อมูลที่ได้จากการแฝงตัวกับ Celestial Being ทำให้ระบบใหม่ๆ ถูกเพิ่มเติมเข้ามา ช่วยเสริมให้ Reborn Gundam เครื่องนี้มีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกว่าเดิมมากครับ เริ่มกันเลยจากระบบพื้นฐานอย่าง GN Particle หุ่นทุกเครื่องที่ใช้อนุภาค GN ไม่ว่าจะเป็นตาวแท้หรือตาวเทียม คุณลักษณะและรูปแบบในการใช้อนุภาคนั้นก็จะเหมือนกันทั้งหมดครับ ทั้งใช้อนุภาคในการขับเคลื่อนตัวเครื่อง ใช้เป็นแหล่งพลังงานแก่อาวุธ และยังใช้ในการป้องกันอีก และในการป้องกันอนุภาค GN ยังสามารถปล่อยออกมาเป็นสนามพลังที่มีความหนาแน่นสูง ที่เรียกกันว่า GN Field เพื่อสามารถสกัดกั้นการโจมตีได้ด้วยครับ Bit Control System ระบบควบคุมอาวุธจากระยะไกล ในที่นี้ของ Innovator คือฟินแฟงทั้งสองขนาด Twin Drive System ระบบผสานการทำงานของเตาพลังงานแสงอาทิตย์2เตาเข้าด้วยกัน เพื่อสร้างอนุภาคจำนวนมหาศาล เป็นระบบที่ได้มาจากการโจรกรรมข้อมูลจากทางฝั่ง Celestial Being แต่ของ Reborn ที่ไม่ใช่ Drive แท้นั้น จะใช้เพียงเตาพลังงานแสงอาทิตย์เทียม 2 เตา synchronize เข้าด้วยกันเท่านั้น ถึงจะมีลักษณะบางส่วนที่ไม่สามารถเทียบเท่า Twin Drive ของแท้ได้ แต่ประสิทธิภาพพื้นฐานนั้น เรียกได้ว่าความสามารถของ Reborn สามารถต่อสู้ได้ทัดเทียมกับ 00 Raiser เลยทีเดียว ถึงแม้ว่าเตาเทียมจะมีข้อจำกัดด้านปริมาณอนุภาคก็ตามครับ Transom System เป็นระบบพิเศษที่จะปล่อยอนุภาค GN ความหนาแน่นสูงที่ถูกบีบอัดไว้ออกมา เพื่อช่วยให้ตัวหุ่นเครื่องนั้นๆ มีแรงขับและความสามารถเพิ่มขึ้นจากปกติถึง 3 เท่าในระยะเวลาที่จำกัดครับ เดิมทีแล้วมันเป็นระบบลับสุดยอดที่เอโอเรียเหลือทิ้งไว้ให้ใน GN Drive ของแท้ แต่ด้วยข้อมูลต่างๆ ที่อานิวนำกลับมาทำให้ฝั่ง Innovator จึงสามารถพัฒนา Transom บนเตาเทียมขึ้นมาได้สำเร็จครับ อย่างไรก็ตาม เตาเทียมนั้นจะหมดสภาพการทำงานหลังจากใช้งานระบบนี้ในทันที และจะต้องทำการเปลี่ยนใหม่ Mobile Suit ที่ติดตั้ง Transom บนเตาเทียม จึงต้องมี GN Condenser เพื่อให้หุ่นเหล่านั้นสามารถทำงานได้หลังจากระบบหมดเวลาทำงานไปนั่นเองครับ เกร็ดเล็กน้อยของ Reborns Gundam ชื่อหุ่นอย่าง Reborns นั้น การสะกดในคาตาคานะของญี่ปุ่น จะเหมือนกันแทบทุกอย่างกับชื่อนักบิน เนื่องจากตัว Reborns เองตั้งใจจะตั้งชื่อหุ่นตามชื่อของเขาเอง Reborns ในกันดั้มโหมดนั้นยังเป็นการอ้างอิงไปถึง RX 90T V2 High New Gundam และยังมีการอ้างอิงไปถึง RX 772 Gun Cannon ใน Cannon Mode ด้วย อีกทั้งการหมอบยิงในช่วงแรกที่ปรากฏตัวของ Reborns Gundam นั้น ยังเป็นการเคารพต่อท่ายิงของ Gun Cannon อีกด้วยเช่นกันครับ GN Fin Fang ยังได้รับแรงบันดาลใจในการตั้งชื่อมาจาก Fin Funnel ของหุ่นตระกูลนิว และรูปแบบอาวุธก็ยังเป็นอาวุธควบคุมระยะไกลเหมือนกันอีกด้วยครับ นักพากย์ของ Reborns Almark นั้นยังเป็นคุณฟุริยะโทรุ คนเดียวกับที่ให้เสียงอามูโดเรในจักรวาล UC และก็น่าเสียดายบทของแกที่ต้องหายไปพร้อมกับสิ่งที่แกทำไปด้วยนะครับ เราจึงไม่อาจเห็นแกมาพากย์บทหรืออะไรในเรื่องไหนๆอีกแล้วณ Celestial Being Mothership ร่างจิตของเรเจเน่เรเจต้าได้ร่วมมือกับเทียเรียเอเดจนสามารถเข้าถึงระบบเวด้าได้เต็มรูปแบบ ปิดกั้น Reborns Almark ออกจากเวด้าพร้อมๆกับเปิดใช้งาน Trial System ของเซราฟีมกันดั้มใส่หุ่นของทางฝั่ง Innovator ทั้งหมด หยุดการทำงานลงทำให้รีวองนั้นโมโหอย่างมาก ขึ้นบังคับ Reborns Gundam พร้อมกับยิงทำลายเซราฟีมลงไป ทำให้ในเวลานั้นเอง Setsuna F. Seiei ใน 00 Raiser ที่ได้มาถึงหน้าที่แห่งนั้น ได้เข้าปะทะกับ Reborns Gundam โดยรีวองได้โจมตีใส่เซซึนะอย่างหนักหน่วง แต่ในที่สุดเซซึนะก็สามารถเข้าไปชิด พร้อมกับความมั่นใจที่เขาจะสามารถจัดการรีวองลงในดาบครั้งนี้ แต่ก็ต้องพบกับความจริง เมื่อหุ่นสีแดงเครื่องนี้ตอบโต้การโจมตีกลับ พร้อมๆกับเผยร่างที่แท้จริงของหุ่นเครื่องนี้แก่เซซึนะ พร้อมๆกับไล่ถลุง 00 Raiser อย่างต่อเนื่อง อีกทั้งรีวองนั้นยังมี Healing และ Revive 2 Innovator ช่วยกันลุมโจมตีอีก แต่เพียงไม่นานล็อกออนกับไอเลลูยาก็ได้เข้ามาถึงยังสถานที่แห่งนั้น ดึง Innovator ทั้งสองออกไปต่อสู้ทำให้ Reborns Gundam ต้องเข้าปะทะกับ 00 Raiser เพียงคนเดียว ก่อนที่เขาจะปล่อย Small GN Fin Fang เข้าโจมตีอาริออสพร้อมกับ 00 Raiser และ Reborns ยังใช้จังหวะนั้นหันไปทำการยิงลำแสงขนาดใหญ่ สร้างความเสียหายแก่ยานปโตลิเมออส 2 อีก ทำให้คุณซูเมรากิสั่งยิงควันอำพรางให้เซซึนะ ก่อนที่ Reborns จะถูกเซซึนะลอบเข้ามาโจมตีเสียหายกันทั้งสองฝ่าย ต่อมาร่างจิตของทีอาเรียได้เข้ามาพูดคุย จนทำให้เขาเสียสมาธิ และโดนเซซึนะโจมตีอีกครั้ง ขาขวาถูกทำลาย อีกทั้งยังโดนยิงที่ส่วนหลังอีก Reborns จึงเปิดใช้งาน Transom System พร้อมๆกับที่ 00 Raiser ก็เปิดใช้งาน Transom เช่นกัน ก็ปะทะกันอย่างรุนแรงมากยิ่งขึ้น และในขณะที่เซซึนะกำลังจะพลาดท่า เขาก็ได้ใช้ Transom Raiser วาร์ปหลบเข้ามาฟันที่ด้านหลังของ Reborns แต่รีวองก็ใช้จังหวะนั้นในการสวนกลับฟันแขนฝั่งซ้ายพร้อมกับ GN Drive คืน ก่อนที่แรงระเบิดจะแยกทั้งสองออกจากกัน รีบอร์นที่เสียหายจนแทบจะไม่สามารถใช้งานได้นั้น ได้นำเตาของ Double O ที่แย่งชิงมาได้ข้างหนึ่งนั้น ไปประกอบเข้ากับโอกันดั้มบริเวณนั้น พร้อมกับมุ่งหน้าไปชี้ขาดกับเซซึนะใน Exia Repair 2 จนเตาทั้งสองถูกทำลายลงในท้ายที่สุด Reborns Gundam จึงเหลือเพียงเศษซากเอาไว้ในห้วงอวกาศแห่งนี้ ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ Reborns Gundam Mobile Suit ของผู้ทนงตนนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ ใครคิดเห็นยังไงก็สามารถมาเมนพูดคุยกันได้ ส่วนผมในช่วงนี้ก็พยายามจะเร่งทำคอนเทนต์ใหม่ๆ ให้ออกมาให้ได้ไวที่สุด อยากให้ทุกคนได้รับชมกันมากๆเลยนะครับ และผมก็ขอฝากทุกๆคนช่วยผมกดไลค์เป็นกำลังใจในการทำคลิป และให้ทุกคนได้เห็นคลิปผมกันมากขึ้นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมมากครับ